แพทณปภา หลุดโป๊ะเปิดหน้าแฟนใหม่อายุห่าง 14 ปี หล่อเวอร์ สบายใจไร้ปัญหา เข้ากับเรซได้ดี สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งช่องทันกระแส แชร์ทุกข่าว ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ค่ะ แพทณปภา หลุดโป๊ะเปิดหน้าแฟนใหม่อายุห่าง 14 ปี หล่อเวอร์ สบายใจไร้ปัญหาเข้ากับเรซได้ดีเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่มีข่าวคราวเรื่องความรักมาให้ได้ตามอัปเดตกันเป็นระยะ สำหรับคุณแม่คนสวย แพทณปภา ที่ตอนนี้ดูเหมือนจะกลับมาเป็นโสดอีกรอบ แม่ก็มูฟออนไว เพราะมีคนคุยใหม่แล้ว เรียกว่าสวยเลือกได้ที่แท้จริง ก่อนหน้านี้ แพทณปภาได้เปิดใจรับคุยหนุ่มรุ่นน้อง ซึ่งความลับแตกเหตุรุ่นพี่ในวงการนั้นไปบังเอิญเจอกันพอดี ซึ่งแพทนั้นเผยว่าเป็นคนนอกวงการอายุน้อยกว่า 14 ปี แต่แค่คุยคุยเขากำลังจีบเราอยู่ เราดูพฤติกรรมเขาอยู่ ความลับแตกเหตุรุ่นพี่ในวงการนั้นไปบังเอิญเจอ ซึ่งก็ไปกันหลายคนแต่ก็ไปเจอ จริงๆแล้วไม่ได้ปิดนะแต่ก็ไม่ได้เปิดจากทำหลุดโฟกัส เพราะมีหนุ่มยืนข้างกายแม่แพทและยังถูกตัดภาพออกไปจนเห็นครึ่งหน้าและไม่ชัดเจน ล่าสุดเปิดใจผ่านรายการตกมันบันเทิง คบแฟนเด็กอายุห่าง 14 ปี เผยว่ารู้จักกันในโซเชียลตอนแรกจะเชียร์ให้น้องแต่ดันได้เอง แรกๆรู้สึกเฉยๆเพราะว่าอายุเราห่างกันเยอะไป รักครั้งนี้ไม่อยากจะเปิดไม่อนุญาตจะพูดอยู่ได้ก็อยู่อบุไม่ได้ก็ bye bye ได้เลย คุยกันไปคุยกันมาเดือนหน้าก็ครบ1 ปีแล้ว เขาเสมอต้นเสมอปลายอยู่ในจุดที่เขาควรจะอยู่เขาไม่เคยเรียกร้อง และที่สำคัญเข้ากับลูกชายเรซซิ่งได้ดีมาก ดูแลเรซซิ่งได้ดีมาก อย่างไรก็ตามต้องขอแสดงความยินดีกับแม่แพทด้วยนะคะ ขอขอบคุณภาพจากแพทณปภา ถ้าชื่นชอบข่าวสารดีๆแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่ง ไว้ให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ